สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยแกนนำพรรคเพื่อไทยนะคะ ได้ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัว ผู้ซึ่งประสงค์จะสมัครรับเลือกตั้งสสจังหวัดชลบุรีทั้งสิ้น สิบสอง คนค่ะ ซึ่งเป็นทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ พร้อมกันนี้นายแพทย์ชลน่านนะคะ ยังได้ต้อนรับการกลับมาของนายสนธยาคุณปลื้ม หัวหน้าทีมชลบุรีค่ะ ที่ได้พาสมาชิกเข้าสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการนะคะ โดยนายสนธยาได้กล่าวแสดงความมั่นใจถึงผลงานของพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งผู้สมัครของเรานะคะ ทำให้มีความเชื่อมั่นว่าจะสามารถทำให้เกิดแลนด์สไลด์ได้ทั้ง สิบ เขตในจังหวัดชลบุรีค่ะ ศาลอาญาได้นัดไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลกรณีที่ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญากล่าวหานายประสิทธิ์เจียวกก จำเลยคนสำคัญคดีฉ้อโกงประชาชน นายสมประสงค์ทิพย์สุคน และนางสาวกัญญามาศทองปาน เลขานุการส่วนตัวของนายประสิทธิ์ รวม สาม คนนะคะ เป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยทั้งสามได้พยายามหลบหนีออกจากศาลในระหว่างควบคุมตัวตามหมายขังของศาล โดยศาลพิเคราะห์แล้วพบว่าการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล ให้จำคุกผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามคนละสี่เดือน แต่ว่าผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์ จึงลดโทษให้คนละกึ่งหนึ่ง คงเหลือจำคุกคนละสองเดือน ให้ออกหมายตามผลคำพิพากษา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกีและซีเรียเพิ่มขึ้นมากกว่า เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเร่งค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคาร ท่ามกลางอุปสรรคทั้งสภาพอากาศที่หนาวเย็น ถนนที่เสียหายไม่สามารถสัญจรได้ รวมถึง อาฟเตอร์ช็อค ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดประธานาธิบดีเลเซฟเทยิปแอร์โดอัน ผู้นำตุรกีได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา สาม เดือน ครอบคลุมพื้นที่ สิบ จังหวัดทางใต้ของประเทศที่เสียหายหนักจากแผ่นดินไหวและประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ